สวัสดีครับ หนุนนะครับอ่าผู้เข้าประกวด Mister Bear Bangkok สองพันยี่สิบห้า ครับอ่าเป็นหมายเลขเก้านะครับ แล้วก็วันนี้มาประกวดก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนมากก็ดีใจมากกว่าที่ได้เห็นเพื่อนๆคนอื่นครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเวทีที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็เป็นเปิดโอกาสให้กับผู้ชาย plus size ผู้ชายหุ่นหมีได้เข้าประกวดกันครับผม
นิยามเขาหมีในแบบของเราเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า หมีคำว่าหมีของผมนะครับ ผมนิยามเหมือนกับเวทีนี้เลยครับ ก็คือผู้ชาย plus size ที่อ่ามีความน่ารักนุ่มนิ่ม มีความอบอุ่นแบบนี้ครับผม
คุณนิยามคำว่าหมีว่าความน่ากอดคิดอย่างไรกับ
อืมมันเป็นปัจเจกของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าคนนั้นคนนี้ไม่น่ากอดบางคนก็อาจจะมองว่าต้องแบบนั้นแบบนี้มันมันขึ้นกับปัจเจกไปอ่าส่วนตัวบุคคลหลายหลายๆของหลายๆคนนะครับ ผมมองว่าอ่าผู้ชาย plus size ที่มีที่มีความนุ่มนิ่มมีน้ำหนักเกินกว่าเกณฑ์เนี่ยก็คือน่ากอดหมดแหละครับ
แล้วเราคิดว่าเอออะไรเป็นจุดเด่นหรือเสน่ห์ของเราที่ทำให้ทุกคนหรือเวทีเนี้ยจับตามองเราหรือชนะการโหวต
อ่าจุดเด่นเหรอครับ ก็ด้วยความอ่าตัวเล็กกลมๆแล้วมั้งครับ แล้วก็ยิ้มเก่งๆอย่างเงี้ยแหละครับ ก็น่าจะเป็นเสน่ห์ที่ทำให้หลายๆคนจับตามองผมอยู่เหมือนกัน
ได้ถ้าได้ความพิเศษก็กลับไปแก้ไขอดีตได้เราจะเลือกกลับไปแก้ไขอะไรเพราะว่าอะไรครับ
เลือกที่จะไม่แก้อะไรเลยครับ เพราะว่าอดีตทำให้ผมมาเป็นผมจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้ผมเป็นผมทุกวันนี้ครับ
สุดท้ายสุดท้ายฝากขอกำลังใจและฝากช่องทางการติดตามครับ
ครับอ่าส่งแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยนะครับ หนุนเบอร์เก้านะครับอ่า Facebook ก็ N U N เว้นวรรค K Y O นะครับ ไอ จี ก็คือ N H Y U N สามตัวครับ ฝากแรงใจแรงเชียร์ด้วยครับ